ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงงานนี้เปิดเงื่อนไขในการเข้ารอบทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U20 ปีพบกับทางด้านของทีมชาติเกาหลีใต้ในช่วงเย็นวันนี้เมื่อทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U20 ปีชุดบูร็อกนะฮะภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวบราซิลเอเมอร์สันเปเรล่าเตรียมที่จะลงสนามแมตช์ชี้ชะตาพบกับชาติเกาหลีใต้ในการแข่งขันศึกฟุตบอล U20 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายณประเทศจีนโดยแมตช์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะฮะต่อทางด้านของทีมชาติไทยจะอยู่หรือจะกลับบ้านกันแน่ซึ่งสถานการณ์ในครั้งดีไทยเองนั้นยังคงไม่มีแต้มเช่นกันกับซีเรียส่วนญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้มี3แต้มในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นในการนี้เรามาเปิดเงื่อนไขในการเข้ารอบทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U20 ปีนะฮะซึ่งทีมชาติไทยชนะเกาหลีใต้ไทยจะเก็บ3แต้มสุดสำคัญไปลุ้นกันช่วงนัดสุดท้ายชนะซีเรียไทยจะเข้ารอบทันทีหากไทยเสมอซีเรียต้องลุ้นหนักให้กับเกาหลีใต้ไม่ชนะญี่ปุ่นทีมชาติไทยเสมอเกาหลีใต้ไทยจะมี1แต้มต้องไปชนะซีเรียในนัดสุดท้ายและก็ลุ้นให้เกาหลีใต้แพ้ญี่ปุ่นซึ่งจะมี4แต้มเท่ากันฉะนั้นจะวัดกันเข้ารอบจากผลต่างประตูได้เสียต่อมาทีมชาติไทยแพ้เกาหลีใต้ตกรอบทันทีครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่า3เงื่อนไขนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงยศกรบุรพาพยายามจะแก้ไขข้อผิดพลาดก่อนที่จะช่วยทีมชาติไทยชุด U20 ปีดวลกับทางด้านของฝั่งเกาหลีใต้โดยการนี้กองหน้าทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U20 ปีรับยังคงไม่พอใจผลงานส่วนตัวหลังประเดิมศึก U20 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 ซึ่งงานนี้ยศกรบุรพากองหน้าทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีเปิดเผยความพร้อมหลังลงฝึกซ้อมมือแรกเมื่อสุดท้ายก่อนจะพบกับเกาหลีใต้ในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี 2025 กรุ๊ปดีนัดที่ 2 โดยนัดแรกที่ผ่านมาทัพช้างศึก U20 ปีทำผลงานในศึก U20 ปีนะฮะชิงแชมป์เอเชีย 2025 ในได้ไม่ค่อยดีนักหลังพ่ายไปให้กับทางด้านของทางทีมชาติญี่ปุ่นไป 0-3 ด้านยศกรบุรพาได้เปิดเผยก่อนดวลกับเกาหลีใต้บอกว่าเรานั้นได้เรียนรู้จากเกมแรกก็คือเรื่องความแข็งแกร่งและความเข้าใจในเกมทุกคนเองนั้นก็พยายามนำข้อผิดพลาดนี้จากเกมล่าสุดมาแก้ไข แล้วซ้อมเพื่อจะให้พร้อมสำหรับการเจอกับเกาหลีใต้ฟอร์มส่วนตัวจากเกมแรกก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นักเพราะว่าไม่ค่อยได้บอลในการเจอกับญี่ปุ่นพวกเขาก็ดีด้วยนะและเราเองนั้นก็เล่นเกมรับเยอะเราก็ต้องพยายามทำตามเทคนิคที่โค้ชวางไว้พยายามปิดจุดแข็งของเขาในครั้งนี้ให้จงได้สำหรับทีมชาติไทยชุด U20 ปีจะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีรอบสุดท้ายกรุ๊ปดีนัดที่ 2 พบกับเกาหลีใต้ที่สนามกีฬาฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนเซินเจิ้น1วันที่ 17 กุมภาพันธ์เวลา 16:15 น.ตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube ช้างศึกและก็ทีสปอร์ต 7 ในขณะนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันด้วยกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอนุรุทธิ์นาคาสายเปิดเผยความพร้อมก่อนการซ้อมไทยU17 ปีล่าสุดในครั้งนี้โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์นะฮะ เวลา 16:30 น.ภายในสนามกีฬา PTT Stadium ปตท.ระยอง โดยทัพช้างศึก U17 ปีภายใต้การคุมทีมของเจเด็ดมีลาภนะฮะนำลูกทีมทั้งหมด 27 คนฝึกซ้อมโดยเน้นไปที่การสร้างความสัมพันธ์ในทีมและการลงคอนเซปต์ส่วนในช่วงเช้าเองได้มีการเข้าโปรแกรมนวดเพื่อสร้างความแข็งแกร่งของร่างกายไม่ให้นักเตะมีอาการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมหนักในครั้งนี้โดยก่อนการฝึกซ้อมอนุรุทธิ์นาคาศัยผู้จัดการทีมชาติไทย U17 ปีเปิดเผยการเก็บตัวครั้งนี้ถือเป็นแคมป์แรกในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะไปทำการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียที่มีตั๋วไปฟุตบอลโลกเราเรียกนักกีฬามาทั้งหมด 13 คนต้องขอขอบคุณทางสถาบันอะคาเดมี่และก็โรงเรียนต่างๆที่ให้ความร่วมมือกันในการส่งน้องๆในครั้งนี้มาร่วมทีมสำหรับน้องที่มาในแคมป์นี้ช่วงแรกนั้นจะไม่มีนักกีฬาที่เข้ามาจากโรงเรียนกีฬาที่ผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายของเราในรายการกรมพละศึกษาประเภทกที่จะมีโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ในครั้งนี้แต่ทั้งหมดนั้นจะมาสมทบหลังจากที่จบภารกิจส่วนน้องที่มาแล้วก็ต้องพยายามจะแข่งขันกันไม่ว่านักเตะคนไหนก็ตามทีเราต้องมองฟอร์มการเล่นปัจจุบันทั้งที่เคยติดทีมนักกีฬาลูกครึ่งนักกีฬาใหม่ทีมงานสตาฟโค้ชก็จะดูได้จากฟอร์มปัจจุบันดังนั้นทุกคนต้องพยายามทำผลงานให้ดีและก็แข่งขันกันถ้าใครทำผลงานได้ดีในการฝึกซ้อมก็มีโอกาสที่สูงซึ่งจะมีการตัดตัวขึ้นในขั้นตอนต่อไปขอให้ทุกคนมั่นใจว่าทุกการตัดสินใจทุกคนเท่าเทียมกันเฮียรุตได้กล่าวไปใช้สำหรับทีมชาติไทย U17 ปีจะเก็บตัวที่ระยองไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคมโดยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง 3 นัดเพื่อจะคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ 28 คนก่อนเก็บตัวรอบสุดท้ายที่ไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการในระหว่างวันที่ 4 ถึง 14 มีนาคมและก็เดินทางไปเก็บตัวกันต่อที่ Aspire Academy ประเทศกาตาร์ก่อนทำการแข่งขันฟุตบอล U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้เพิ่มเติมกันต่อไปนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกุนซืออุระวะเรดไดมอนด์รับว่าเกมเยือนโกเบเป็นเกมที่ยากลำบากในครั้งนี้นะเมื่อมาเซียสกอร์ซ่ากุนซืออุระวะเรดไดมอนด์ได้กล่าวหลังนำลูกทีมบุกเจ้าวิเซลโกเบทีมเก่าไร้สกอร์ 0-0 ในศึกฟุตบอลเจวันลีก 2025 นัดแรกเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณสนามโดเอเวียสเตเดียมโกเบหลังจบเกมกุนซือชาวโปแลนด์เปิดเผยว่าการเจอกับแชมป์เก่าวิเซลโกเบในเกม ที่เป็นเยือนเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากกันอีกครั้ง ช้างยังมีนักเตะหน้าใหม่หลายคนแต่ผมก็คิดว่าทีมทำผลงานได้ดีแม้จะมีจังหวะโชคร้ายที่ประตูถูกยึดคืนไปและแม้ว่าเรานั้นจะเข้าใกล้ชัยชนะมากยิ่งขึ้นก็ตามแต่ผมก็ไม่สามารถจะพอใจอย่างเต็มที่ในครั้งนี้ได้หรอกนะอย่างไรก็ตามนะผมพอใจกับการที่นักเตะรักษาวินัยและก็เล่นตามแท็กติกที่ดีด้วยความเข้มข้นที่สูงเรามีทักษะและก็คุณภาพที่ดีดังนั้นพื้นที่สุดท้ายของสนาม Final Third เนี่ยผมคิดว่าเราจะสามารถครอบครองบอล และก็เล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในเกมถัดไปในครั้งนี้หลังจากนี้แล้วเรามีเกมเยือนที่ยากอีก2นัดแต่ว่าเป้าหมายของเราก็คือคว้า3แต้มในครั้งนี้ให้จงได้แทนที่จะเป็นเพียงแค่1แต้มเหมือนวันนี้เราก็จะมองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังและก็เตรียมความพร้อมให้ได้ดีที่สุดนะฮะสกอร์ซ่าได้กล่าวปิดท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของอุระวะเรดเองนั้นจะออกไปเยือนเกียวโตซังงะในศึกเจวันลีก 2025 นัดที่ 2 ในวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามซังงะสเตเดียมบายเคียวเซราในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเจ้าเท่นะครับผมเท่สมใจยิงได้แล้วช่วยเซเรโซอุ่นดุทุบทีมดิวิชั่น 4 ขาดลอยเลยนะเมื่องานนี้เจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรงัดฟอร์มเด็ดนะฮะจัดในการ1ประตูพาเซเรโซซาก้าอัดทีมจากดิวิชั่น 1 ในเกมอุ่นเกือกไป 5-2 ก่อนจะซดโชนันเบลมาเร่ศึกเจลีก 1 ในวันเสาร์ที่22 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ โดยหลังจากที่ทางด้านของทางฝั่งนะผมเซเลโซซาก้านะฮะในศึกโอกาสกาดาร์บี้แมตช์ด้วยสกอร์ 5-2 เมื่อวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเก็บไป 3 แต้มเอาฤกษ์เอาชัยในซีซั่นใหม่ได้ตามเป้าหมายล่าสุดในวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์อาเธอร์ปาปัสกุนซือคนใหญ่นำนักเตะพลพรรคนักรบซากุระที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมนัดเปิดสนามลงสนามอุ่นเครื่องพบกับ FC จินาโมฮิราคาตะทีมจากศึกฟุตบอลเจแปนฟุตบอลลีกหรือว่าลีกระดับดิวิชั่น 4 ของประเทศญี่ปุ่นสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของสโมสรเซเรโซซาก้าจะลงเตะในศึกฟุตบอลเจวันลีกฤดูกาล 2025 แมตช์วีคที่ 2 เปิดบ้านรับมือกับโชนันเบมบาเร่วันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ที่สนามโยโดโกะซากุระสเตเดียมเวลา 13 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube VG Sport หรือว่าสมัคร YouTube Membership ทางช่อง VG Sport เพียงแค่ 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น โดยแฟนบอลชาวไทยสามารถติดตามร่วมชมและก็เชียร์กันแบบติดขอบสนาม ติดขอบจอศึกฟุตบอลเจวันลีกประจำฤดูกาลใหม่ผ่านการถ่ายทอดสดทาง YouTube สยามสปอร์ตและก็ YouTube BG Sport ในครั้งนี้ได้เพียงเท่านั้นนะ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ